สุดยอดโจรของแคนาดาที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีสามารถมองเห็นช่องโหว่และระบบรักษาความปลอดภัยในพระราชวัง วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่ ตำรวจเมืองวินนิเพกประเทศแคนาดาได้รับแจ้งเหตุคนร้ายบุกเข้างัดตู้ เอ ที เอ็ม หก ตู้โดยไม่มีรอยงัดหรือหลักฐานใดๆในที่เกิดเหตุแม้แต่นิดเดียว ธนาคาร Canadian Imperial เพิ่งสร้างเสร็จและกำลังจะเปิดให้บริการกับประชาชนครั้งแรกในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ได้นำเงินสดใส่ตู้ เอ ที เอ็ม เจ็ด ตู้ แต่เงินได้ถูกขโมยไปแค่ หก ตู้ ส่วนอีกตู้ไม่ถูกแตะต้อง โดยคนร้ายจงใจที่จะทำให้ตำรวจสับสน เหมือนจะเป็นการก่ออาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยที่ไม่ทิ้งหลักฐานให้ตำรวจสืบสวนเลยแม้แต่นิดเดียว จนกระทั่งพนักงานของร้านวอลมาร์ทซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับธนาคารพาณิชย์ Canadian Imperial ได้แจ้งว่า ในคืนก่อเหตุได้มีรถกระบะคันหนึ่งเข้ามาจอดที่ลานจอดรถ ซึ่งเป็นเวลาที่ร้านวอลมาร์ทได้ปิดให้บริการ ด้วยความสงสัยว่าเขาได้มาทำอะไรตอนดึก เขาจึงได้จดทะเบียนรถเอาไว้ ตำรวจพบว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถเช่าในนามของเจอรัลด์ บลานชาร์ดซึ่งเป็นความผิดพลาดอย่างเดียวที่ขโมยได้ใช้ชื่อจริงในการเช่ารถ ทั้งๆที่โจรรายนี้มีบัตรประชาชนปลอมมากกว่า สิบ รายชื่อ แต่หลักฐานเพียงแค่นี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจอรัลด์เป็นคนที่บุกขโมยเงินในธนาคาร ก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์ เจอรัลด์เดินทางผ่านมาเห็นธนาคารพาณิชย์ Canadian Imperial กำลังทำการตกแต่งภายใน และมันเป็นนาทีทองสำหรับอภิมหาโจรอย่างเขา เมื่อเจอรัลด์ปลอมตัวเป็นคนงานเข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิดของธนาคารแห่งนี้ เครื่องส่งวิทยุและเปลี่ยนแม่กุญแจของประตูธนาคาร ด้วยเหตุนี้เจอรัลด์จึงสามารถเข้าไปในธนาคารได้อย่างง่ายดายและสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของธนาคารแม้กระทั่งตอนที่ตำรวจได้เข้ามาสืบสวน โดยการถ่ายทอดสดผ่านกล้องวงจรปิด เจอรัลด์จึงรู้ว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในทันที แม้ตำรวจจะไม่มีหลักฐานมากมายไปกว่ารถที่เขาเช่ามาในที่เกิดเหตุ แต่เขาก็ไม่อยากเสี่ยงอยู่คุยกับตำรวจ เจอรัลด์ได้หลบการติดตามของตำรวจแคนาดา เดินทางไปยังอเมริกาและยุโรปหายสาบสูญไปกว่า สอง ปีจากการสืบสวนคดีปล้นตู้ เอ ที เอ็ม และมีท่าทีของคดีนี้ว่าจะปิดไม่ลง และถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา หากไม่เป็นเพราะสองตำรวจอาวุโสที่ช่วยกันรื้อคดีออกมาสืบสวนอีกครั้ง เมื่อต้นปี สองพันหก สิบตำรวจเอกมิกซ์ แมคคอนมิก จากหน่วยปราบปรามอาชญากรรมร้ายแรง และสิบตำรวจเอกลาวรี่ ลีวัสลีจากหน่วยปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ช่วยกันหยิบแฟ้มคดีปล้น เอ ที เอ็ม ธนาคารพาณิชย์แคนาเดียนเอมพีเรียลออกมาดูรายละเอียด และพวกเขาพบว่าเจอรัลด์มีประวัติก่ออาชญากรรมมากมายหลายครั้ง สมัยวัยรุ่นเจอรัลด์ข้ามฝั่งมาเรียนหนังสือในอเมริกา เขาได้พัวพันกับแก๊งลักเล็กขโมยน้อยเมื่อเมษายนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ขณะนั้นเจอรัลด์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาถูกตำรวจจับในข้อหาสงสัยจุดไฟเผารถยนต์ชาวบ้าน ตำรวจจึงกักขังตัวเจอรัลด์ไว้ตามลำพังในห้องสอบสวน เมื่อถึงเที่ยงคืนเจอรัลด์งัดฝาห้องลอดไปทางห้องข้างๆ แล้วงัดฝ้าเพดานแอบซ่อนตัวอยู่ในนั้น เมื่อตำรวจพบว่าผู้ต้องสงสัยหายไป ก็ระดมพลตามหากันอย่างคลุกคลั่ง เจอรัลด์ยังคงซ่อนตัวอยู่ใต้เพดานกว่า สองชั่วโมง เขาจึงได้ทิ้งตัวลงมาจากฝ้าเพดาน ขโมยปืน วิทยุ เสื้อคลุมและตาตำรวจหนีกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นหน่วยสวาทได้เข้าจับกุมนายเจอรัลด์อีกครั้ง เขาได้ถูกเอามือไขว้หลังและสวมกุญแจมือ ระหว่างทางตำรวจได้แวะจอดรถพักตามร้านอาหารข้างทาง โดยปล่อยเจอรัลด์ไว้ตามลำพัง แถมยังคงคากุญแจมือไว้บนรถอีกด้วย เมื่อเจอรัลด์บิดแขนไปมา เขาจึงได้เอาแขนมาไว้ข้างหน้า เขาได้ปีนมาที่เบาะคนขับ สตาร์ทเครื่องยนต์และขับหนีอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งไปจนมุมที่ลานจอดรถสเต็กเฮาส์ เมื่อศาลตัดสินให้เขาจำคุกกว่า สี่ ปี และเมื่อได้รับการปล่อยตัว เขาถูกส่งกลับประเทศแคนาดาและห้ามเหยียบอเมริกาเป็นเวลากว่า ห้า ปี หลังจากถูกส่งตัวกลับแคนาดา เจอรัลด์พบรักกับบุตรสาวมหาเศรษฐี พวกเขาได้แต่งงานกันและออกเดินทางท่องเที่ยวยุโรปไปกับพ่อตาเป็นเวลากว่า หก เดือน เดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คณะท่องเที่ยวเดินทางมาถึงพระราชวังเชิญบุญ ในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย เนื่องจากตัวของพ่อตาเป็นมหาเศรษฐี พวกเขาจึงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ได้รับเกียรติให้เข้าชมปิ่นปักผมไข่มุกยักษ์ล้อมเพชรมูลค่ากว่า หกสิบห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นสมบัติของพระราชินีเอลิซาเบธ ซึ่งรู้จักกันในชื่อไข่มุกประดับเพชรโคเซส หรือดาวซิซี่ ตามชื่อเล่นของพระราชินีอลิซาเบธ เจอรัลด์ได้หลงรักดาวซีซี่ทันทีที่ได้พบเห็น เขาสังเกตว่าห้องแสดงติดตั้งเครื่องตรวจจับการเคลื่อนไหว หากเขาเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้าจะไม่สามารถตรวจจับได้ เขาแอบพิจารณาลักษณะของคอนกรีตยึดฝาตู้ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่พาไปเดินเล่นอย่างห้องแสดงถัดไป แต่เจอรัลแอบปลดล็อกบานหน้าต่างและใช้ปลายกุญแจคลายน็อต โดยปฏิบัติการทั้งหมดใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นก็รีบเดินเข้ากลุ่มอย่างรวดเร็ว และขากลับออกจากพระราชวัง เจอรัลได้แวะเข้าไปในร้านขายของที่ระลึก และเลือกซื้อดาวซีซี่จำลองที่มีขนาดและสีสันเหมือนกับของจริงมากที่สุด ปฏิบัติการเหนือเมฆได้เกิดขึ้นเมื่อเจอรัลโทรหาเพื่อนนักบินชาวเยอรมัน ว่าจ้างให้ขับเครื่องบินเล็กผ่านพระราชวังเชิญบรุน เขาได้ดิ่งพสุธาลงไปอย่างหลังคาพระราชวังในคืนถัดมา จากนั้นก็ได้ไถลตัวไปตามความลาดเอียงของหลังคา เจอรัลได้นำเชือกมัดกับเสาหินอ่อน แล้วโรยตัวไปอย่างหน้าต่าง บานที่เขาได้แอบปลดล็อกไว้เมื่อวาน เล็ดลอดเข้าไปยังห้องเก็บดาวซีซี่อย่างง่ายดาย โดยไม่เกรงกลัวว่าจะเจอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เนื่องจากพระราชวังเชิงบุญมีมากกว่า หนึ่งพัน ห้อง หากได้ยินเสียงยามเดินเข้ามา ก็สามารถหลบหนีไปยังห้องอื่นๆได้ ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการสับเปลี่ยนดาวซีซี่ โดยที่ไม่ให้สปริงใต้แท่นวางดีดขึ้นมา ตอนที่เขาได้หยิบดาวซีซี่ออกจากแท่นวาง ซึ่งมันจะดันสวิตช์สัญญาณเตือนภัยในห้องทำงานทันที แต่เจอรัลก็ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ระหว่างการสับเปลี่ยนนั้น เขาสามารถเลี้ยงน้ำหนักโดยที่ไม่ให้แท่นวางขยับเขยื้อน ก่อนจะหนีออกจากทางด้านสวนหลังของพระราชวัง เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเจอรัลกลับมาเที่ยวพระราชวังอีกครั้ง ทุกอย่างสามารถดำเนินไปอย่างปกติ ผู้คนแห่กันชื่นชมสมบัติของชาติ โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยว่าดาวซีซี่นั้นถูกสับเปลี่ยนไปแล้ว ไม่นานนักเมื่อเจอรัลหย่าร้างกับภรรยา เขาได้แฟนใหม่ชื่อไลเนสเทียน ได้เพื่อนสาวคู่หูชื่อแองเจล่าเจม คนทั้งหมดร่วมกันก่ออาชญากรรม ตระเวนหาสถานที่ก่อสร้างแห่งใหม่ในแคนาดา เจอรัลทำหน้าที่ปลอมตัวเข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิด หาช่องทางเข้าออกธนาคารในยามค่ำคืน โดยมีไลเนตและแองเจล่าเป็นผู้ดูต้นทาง ซึ่งตำรวจเชื่อว่าเขาพัวพันกับคดีปล้นตู้ เอ ที เอ็ม ในธนาคารหลายแห่ง หากแต่ว่าไม่มีหลักฐานนำมาเชื่อมโยงกับคดีเจอรัลได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว